มื้อนี้เพจศาลาบั้งไฟครับ ได้นำสูตรหางสี่หุลมาต้อนพี่ต้อนน้อง ขั้นแรกให้ทุกท่านนะครับ เตรียมหางบั้งไฟสี่หุล ความยาวอยู่ที่ แปดสิบ เซนติเมตร แบ่งครึ่งที่ สี่สิบ เซน เหลาเสมอบ่องนี้เด้อพี่น้องเด้อ อย่าพลาดเด็ดขาด กวักตรงหัวครับ สี่ เซนด้วยกันนะ ขั้นตอนต่อมาครับ มาดูที่หนวดกุ้งนะครับ เนี่ย เข้าบั้งอยู่ที่ เก้า เซนครับพี่น้อง ไม้พายครับ ยาว แปด เซนด้วยกัน มาดูที่ลำโตต่อเด้อครับพี่น้อง ลำโตที่เหมาะสมกับหางสูตรนี้ก็คือ ยี่สิบแปด เซนถึง สามสิบห้า เซนครับ ต่อมานะครับ ระหว่างที่ใส่หนวดกุ้งไปแล้วนะครับ ให้ติดกันไปเลยนะครับ วัดต่อจาก สี่สิบ เซนที่เคยวัดไว้จากกลางหาง เดินหน้าไปทางปลายหนวดกุ้ง เจ็ด เซนครับพี่น้อง เหลาเสมอกับพื้น หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาเด้อนะครับ ตัวนี้ก็เป็นสูตรครับของอาจารย์โต้ครับ สถิติเวลาที่ทำได้ดีที่สุดนะครับ หางสูตรนี้ทำเวลาได้ สองร้อยเก้าสิบ วินาทีด้วยกัน ขอบคุณพี่น้องครับ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมรับฟังครับ นี่คือสูตรหางสี่หุล นี่คือเพจใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยเด้อ สวัสดีครับ